ได้แล้วก๋วยเตี๋ยวของเราอุ้ยน่ากินมื้อนี้เป็นเด็กเส้นอีกแล้วจ้าเครื่องปรุงกิบนี่มีเนื้อลวก นี่ ของหวาน สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับโอมอีกแล้วปะไปเลาะนี้น้องโอมจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวใต้สะพานตรงนั้นก๋วยเตี๋ยวใต้สะพานก๋วยเตี๋ยวร้านดังในตำนานชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวแซ่บใต้สะพานซั่นไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเลยจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับโออีกแล้วปะไปเลาะมันอึมพามากินก๋วยเตี๋ยวอ่าร้านดังใต้สะพานไทยลาวเลยนี้คนยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวเราสิรอก๋วยเตี๋ยวก่อนสั่งแล้วพิเศษนี่เพิ่นก็สิเอาผักมาเสิร์ฟ มีแจ่วเพียนำสั่งลวกจิ้มนี่ หากินกันเลย ได้แล้วก๋วยเตี๋ยวของเราอุ้ยน่ากินมื้อนี้เป็นเด็กเส้นอีกแล้วจ้าเครื่องปรุงกิบนี่มีเนื้อลวก ผัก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  อันนี้น้ำชาเด้อบ่แม่นเบียร์นี่มากินกันเลย โอเคเราได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวของเรา ครั้งแรกนี่น่ะเพิ่งมากินนี่ หอมปรุงกันพี่น้องเอาใส่ผักลงไป ใส่ เจ็ดสิบแปดล้านครับผม ปรุงก่อนเด้อปรุงก่อนอืมน่ากินเนาะ โอ้ตายตายตาย โอเค ใส่พริกเผาลงไป อืมพริก พริกแดง มาเด้อจ้าพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน ก๋วยเตี๋ยวร้านดังเมืองหนองคายครั้งแรกเลยอยู่ใต้สะพานไทยลาว น่ากินมาก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสั่งลวกจิ้มนำ ลวกจิ้มแจ่วเพีย อืม อร่อย พริกจีนำ ใส่พริกจีนำ อืม ครับ วันอาทิตย์คนจะหลายเดะ โอ้ แซ่บแซ่บ เออ อืม แซ่บแซ่บ แจ่วเพียลงไป อืม จ้ะ
มีอะไรบ้างครับ มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเหรอครับ ไม่มีแคบหมูเนาะ ร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
ป๊าดแซ่บแล้วจนบ่อยากเว้าเลยนะ หิวหิวหิว
อันนี้ครับเนื้อลวกผ่านบ่ครับ
ผ่านครับแซ่บแซ่บ
มา โต๊ะโต๊ะเจ้านี่ขาดแต่เจียวเด้อขาดเจียวหมูคันได้กินเจียวหมูแฮ่งสิคังกว่านี้อีก
เออ หันตัวหันตัว
อืม
ลืมสั่ง ขาดเจียวหมูว่าซั่นเพิ่นว่า
มื้อหน้ามากินก็ได้
อืม
โอ้ยแซ่บ
บ่ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งลองเบิ่ง กินเนื้อเบิดมื้อเมื่อคืนก็กินเนื้อ อันนี้เราจะพันเนื้อเด้อพี่น้อง ใส่แจ่วเพียลงไป โอ้ตายๆใส่แจ่วเพียแล้วก็ใส่พริกจี อืม
ถ้าเปียกมันนอนดิ ฮะ เจ้าอื่น อืม
อืมแซ่บคักครับนะ
ดีนะครับ
มาแล้ว
กันไทย โอเคครับ
อืม สั่งของหวานมานำ
รวมมิตร
รวมมิตรว่าซั่นอืมกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานพี่น้อง ล้างปาก
นี่มีอย่างไง
เอ่อ
มิตรภาพไทยลาว
กับ
เอ่อมิตรภาพไทยลาว
มันบอก
ก๋วยเตี๋ยวร้านดังหนองคายว่าซั่น ผู้ใดอยู่หนองคายเคยมากินบ่ใต้สะพาน
ก๋วยเตี๋ยวใต้สะพาน คนเยอะเลยก๋วยเตี๋ยวใต้สะพาน
ก๋วยเตี๋ยวสะพานชาวลาวมานี่คนคือสิหลายอีหลีแม่นบ่
หลาย
อืม
เที่ยงโมงนะในหาโมงนะ
อืม แซ่บจังตักเบิดละ เดี๋ยวสิกินของหวานต่อพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อจ้าบ่ายๆวันอาทิตย์วันหยุด หน้าแดงบ่ได้เผ็ด อืม แซ่บ นี่ ของหวาน รวมมิตร น่ากินคัก กินก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็สั่งของหวานถ้วยละบาทวะ ของซาวบาท อืมครับ อืมแซ่บ อืม
อืม เบิดบ่
อืม ของหวานก็อร่อย แซ่บทุกอย่าง
ไม่ได้เปิดหรอก
อืม จุกเลย ความความหิวเป็นเหตุ
สังเกตได้
อืม อร่อย
แซ่บปูนใส่
ครับอืมนอน ทุกอย่าง บอกเลย
แซ่บคักแซ่บคัก อืม เป็นใจพี่น้องกับอ่าการไปกินก๋วยเตี๋ยวใต้สะพานอยู่หนองคายนี่จ้ะพี่น้องสะพานมิตรภาพไทยลาวใต้สะพานก๋วยเตี๋ยวร้านดังเนาะอุ้ยมื้อนี้ก็แซ่บหลายพี่น้องจนจุกจนอิ่มเนาะมาเป็นไดแซ่บกันบ่พี่น้องก๋วยเตี๋ยวผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวหนองคายหรือว่าอยู่หนองคายแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวได้ที่ใต้สะพานเด้อจ้ะสะพานมิตรภาพไทยลาวก๋วยเตี๋ยวแซ่บ สะพานมิตรภาพไทยลาวสั่น ไปแล้วจ้ะพี่น้องมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมปะไปเลาะ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะในเพจกับใน YouTube เดี๋ยวผู้ใดกะอย่าพลาดการติดตามนะจ้าพี่น้องไปแล้ว บ๊ายบาย